Buongiorno a tutti สวัสดีค่ะ
Buongiorno a tutti. สวัสดีครับ
SwissSweetกรี๊ดกร๊าดวันนี้นะคะ แมวกับวาดี้นะคะ Where we right now คะ
วันนี้ไป Ponte dei Salti.
Ponte dei Salti นะคะ เป็นสะพานเหล็กนะคะ เป็นสะพานหินที่เก่าแก่นะคะ แล้วแม่น้ำใสปิ๊งเลยนะคะ ใครที่ติดตามแมวมาก็อาจจะเคยเห็นภาพนะคะ สวยงามอย่างไรนั้นนะคะ วันนี้ไปท่องเที่ยวแล้วก็เมาส์มอยกันไปค่ะ Let's go.
ใช่ครับ
ค่ะ เออมีหลาย ๆ คนนะคะที่ติดตามแมวแล้วก็เขียนมานะว่าอยากให้น้องแมวนะคะ อยากให้พี่แมวนะคะพามาเที่ยวที่นี่อะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ แล้วที่เนี่ยแมวมาแล้วสองครั้งนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะคะ เป็นครั้งแรกของการทำคลิป YouTube นะคะ ก็จะตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ ข้อมูลเช่นเดิมค่ะ หาบ้างไม่หาบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะถามจากเจ้าที่เจ้าทางนะคะ คนที่นี่ก็ต้องย่อมรู้ดีกว่าพวกเราทุกคนนะคะ แล้วบ้านข้างหลังนี้นะคะ เป็น historical zone ทั้งหมดเลยนะคะอาดีบอกว่าถ้าจะสร้างบ้านแบบนี้ที่ซูริกอ่ะสร้างไม่ได้นะคะ บ้านที่มันแบบเป็นหิน เป็นอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นแบบสไตล์แบบนี้อาดีบอกว่าสร้างไม่ได้นะคะ จะต้องได้เฉพาะรัฐนี้เท่านั้นนะคะ Where we could call about this style of the house?
Uh, this kind of house is called rustico.
What does this mean, rustico?
ไม่รู้ครับ
It's like kind of um, architecture.
Kind of architecture, yeah. It's built with stone.
Oh, rustico.
Rustico, everything built with stone. Also the roof, the roof is originally stone roof.
Everything built with stone. Oh, so cute.
Everything built from stone round here.
But you think old house like this inside they already they already make everything new, like modern style?
Yes, this is modern. Yeah, inside is modern.
อ่าคือแม้ว่าข้างนอกมันจะดูเก่านะคะ แต่ว่าข้างในนะคะ ดีบอกว่าน่าจะทำให้ทุกอย่างมันใหม่หมดแล้วอะค่ะแมวคิดว่าคือจริงๆแล้วน่ารักนะ คือส่วนตัวแล้วถ้าเกิดว่าให้มาอยู่อะ If you ask me to come here, I can.
Yeah.
If we don't thinking about work.
So some people from Lucerne, Basel,
อ๋อ
Zurich, Solothurn, they come here
อ๋อ
to stay here.
ใช่ค่ะ คือแบบนี้เห็นไหมคะ รถ รถแต่ละว่าแต่แบบแต่ละที่อะค่ะ คือจะแบบแตกต่างกันไปนะคะ ตามรัฐของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อันนี้บอกว่าที่เนี่ยคือมันก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองพักตากอากาศ Everybody like to come in here when the weather is warm for vacation, right?
Yeah. Yeah, maybe they have their own rustico here.
อ๋อ Why not we should have?
Or, or they just rent a room.
Why not we don't have?
We can think about in the future to buy the rustico.
So cute น่ารักมากเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะ แมวก็จะพาทุกคนเลาะหมู่บ้านรุสติโก้นะคะ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่เนาะของที่นี่นะคะ จริงๆแล้วตามประวัตินะคะเขาบอกว่าคือสร้างกันมาเกือบพันปีเลยนะคะ แต่ว่าข้างในก็อาจจะแบบเปลี่ยนผันเจ้าของไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันก็มันก็เก่าแก่แล้วนะคะ ยังคิดอยู่เลยค่ะว่า ถ้าถูกหวยสวิสนะคะ ก็อาจจะมาซื้อ <laughs> ไว้สักหลังหนึ่ง What you want to say something?
Here we can see how they built the house.
อือฮึ
Only stones.
อ๋ อ
Don't use the cement.
Wow, like this.
So big stone, small stone.
อือฮึ
Also for the roof, the, the very flat stones.
This is the wall อันนี้กำแพงนะคะ อันนี้บอกว่าเขาไม่มีตัวเชื่อมเลยนะคะ เขาจะเอาหินมาเรียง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 กันแบบนี้อะค่ะ
But now they
แต่ว่าข้างในก็น่าจะแบบว่า I think inside they have like kind of wood or
ceiling, like a ceiling.
ceiling. Yes yes.
And nowadays they maybe they use some cement for renovation
อือ หือ
to make it stable.
อือและนี่ก็คือบ้านสไตล์รูสติโกนะคะ Oh, so cute this house.
This happens when nobody take care of the rustico.
Mm. Oh, this is broken house.
Abandoned and broken. สวยมากครับ
สวยมากจริง ๆ ค่ะ My dear ค่ะ I feel hungry ค่ะ
ใช่ครับ Me too.
Are you hungry ค่ะหิวข้าวไหมคะ
หิวมากครับ ไปร้านอาหารครับ
หิว ไปร้านอาหารค่ะ เดี๋ยวร้านอาหารยะ
กิน กินสปาเกตตีครับ
กินสปาเกตตี้
ใช่ครับ
ร้านอาหารที่เราจะไปกันนะคะ เป็นร้านอาหารที่เราจองไว้แล้วนะคะ เป็นร้านอาหารที่แบบว่าเอ่อสวยสะพรึงมากเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะเขียนชื่อร้านอาหารไว้ข้างล่างคลิปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาที่นี่แล้วก็อยากจะได้วิวสวยๆแบบที่เรานั่งกินข้าวกันนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาจองนะคะ บุ๊กเวลาได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีเพียงแค่สองโต๊ะเท่านั้นนะคะ ที่มองไปแล้วคือแบบจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปไฮไลท์ก็คือสะพานหินนั่นเองค่ะอาดี้ Would you like to jump today?
Jump from the bridge.
Yes.
หนาวมากครับ
หนาวมาก <laughs> โอเคค่ะไปกินข้าวกันนะคะ
ใช่ครับ
กินข้าวค่ะ Bon appétit.
Bon appétit.
Can I jump?
No!
But in summer, everybody jump here, right?
Yes, I know it's very deep.
So next summer we coming here and jump.
Oh.
แมวขอฝากไว้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเที่ยว route นี้นะคะ เดินทางจากซูริก main station นะคะ มาที่นี่ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งนะคะ ซูริก main station นะคะ นั่งรถไฟมาที่สถานี Bellinzona นะคะ แล้วจาก Bellinzona เนี่ยก็นั่งรถไฟต่อมาที่สถานี Tenero นะคะ แล้วจากสถานี Tenero นั่ง bus นะคะ เปลี่ยนมานั่ง bus นะคะ เปลี่ยนมานั่ง bus มาที่สถานีนี้เลยค่ะ Lavertezzo เราก็จะได้มาเจอกับสะพานหินนะคะ ที่เก่าแก่แบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำใสปิ๊งแบบนี้นี่เอง ใครที่สนใจ route นี้นะคะ ท่องเที่ยวตามแมวแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังแนะนำถ้าเกิดใครนะคะ ที่มีเวลาพอนะคะ สามารถนั่งรถไฟเลยลงไปที่เมืองลูกาโน่นะคะ แมวเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ย้อนไปดูได้นะคะ เมืองลูกาโน่ก็สวยงามค่ะ สามารถค้างที่นั่นหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ล่องทะเลสาบลูกาโน่สวยๆนะคะ แล้วก็กลับซูริกนั่นเองค่ะ ใครชอบ route นี้เม้นมานะคะ เดี๋ยวแมวจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะ และวันนี้นะคะ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดนะคะ แมวกับอดีขอตัวลากันไปก่อนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเดินเล่นอีกสักพักหนึ่งแล้วก็จะกลับซูริกกันแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์นะคะ ใช่กด love กดแชร์ แมวก็ยินดีมากๆค่ะ และก็กดไลค์กดติดตาม
กดไลค์กดติดตาม
subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย